สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมกับผมโค้ชแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเลสเตอร์ในเวลาตีสามนะครับมาดูความพร้อมสถิติต่างๆบทสัมภาษณ์ก่อนเกมของเจอร์เก้นคล็อปป์จัดเต็มกันนะครับรวมไปถึงเรื่องราวของสัญญามาเน่กับฟีร์มีโน่มีมุมที่ตอนนี้ค่อนข้างสุ่มเสี่ยงแล้วนะครับขณะเดียวกันเนี่ยมีเรื่องอื่นๆอีกมากมายติดตามได้ในข่าวสารวันนี้ก่อนอื่นขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีก่อนนะครับสำหรับ Minko นะครับใครที่สนใจอาหารเสริมแบบครบเครื่องไฮบริดแคปนะครับเจ้าแรกในไทยที่รวมทั้งน้ำมันแล้วก็ผงสกัดในแคปซูลเม็ดเดียวนะครับให้คุณค่าแก่ร่างกายนำไปใช้ได้แบบสูงสุดมีให้เลือกสูตรกล่องดำนะครับเป็นอะโวคาโดอันนี้เพิ่มภูมิคุ้มกันส่วนกล่องขาวนะครับเป็นกระเทียมช่วยต่อต้านไวรัสนะครับสนใจดูรายละเอียดได้เลยนะครับที่แอดไลน์พิมพ์ต่อกันเลยนะครับ Minko Global นะครับ หรือไปที่สแกน คิว อาร์ Code ตามที่เห็นในภาพนะครับตอนสั่งซื้ออย่าลืมแจ้งโค้ด เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ รับส่วนลดด้วยอีกหนึ่งร้อยบาทนะครับย้ำว่า เอส ศูนย์ ศูนย์ สี่ นะโค้ดนะแล้วก็รวมไปถึงครับยาธาตุตาจอมทองนะครับแก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อใครที่สนใจนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปนะครับ เช่นเดียวกับยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะฮะฝากไว้ด้วย เริ่มต้นมาดูโปรแกรมการแข่งขันกันก่อนนะครับ ลิเวอร์พูลเนี่ยเตะในคู่ดึกนะครับของวันอังคารนี้นะฮะก็คืนนี้แหละนะครับตีสามนะถ่ายทอดสดทาง True Vision เอช ดี หนึ่ง นะครับส่วนคู่อื่นๆเนี่ยจะเตะสี่ทุ่มครับคริสตัลพาเลซนอริชนะครับสเปอร์ไปเยือนเซาท์แล้วก็เวสต์แฮมเจอกับวัตฟอร์ดส่วนคู่ที่เลื่อนเนี่ยก็จะมีอาร์เซนอลวูฟแล้วก็ลีดกับวิลล่าพวกนี้ติดโควิดกันเยอะนะครับ ส่วนวันพุธเนี่ยจริงๆจะมีพวกแมนซิตี้กับเชลซีนะก็ค่อยว่ากันของเราในเตะก่อนนะ สถิติการพบกันนะครับระหว่าง เลสเตอร์กับ ลิเวอร์พูลเนี่ยก็เพิ่งเจอกันมาเมื่อสัปดาห์ก่อนนี่แหละในเกมลีกคัพนะครับ ซึ่งลิเวอร์พูลเสมอในเวลาครับ สามสาม จากนั้นเนี่ยเราไปชนะจุดโทษอย่างที่เราทราบกันชนะมา ห้าสี่ แล้วเราก็เข้ารอบรองชนะเลิศศึกฟุตบอลลีกคัพเข้าไปแล้วนะครับส่วนปีที่แล้วนะครับ บ้านเลสเตอร์เลสเตอร์ชนะเรา สามหนึ่ง บ้านเราเราชนะเลสเตอร์ สามศูนย์ เรียกได้ว่าบ้านใครบ้านมันพอสมควรนะฮะ สถิติ หรือว่าฟอร์มในช่วงหลังเนี่ยนะครับเลสเตอร์ค่อนข้างฟอร์มไม่ค่อยดีครับถ้าเราดูจากฟอร์มการเล่นเนี่ยเอาแค่สองนัดหลังสุดเนี่ยก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันแล้วนะครับ แล้วก็ในช่วงหลายๆนัดที่ผ่านมาเนี่ยฟอร์มสะดุดครับ สะดุดไปมาฮะเดี๋ยวชนะเดี๋ยวเสมอเดี๋ยวแพ้ครับเรียกได้ว่าฟอร์มค่อนข้างแกว่งส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเราก็ไม่แพ้มาประมาณ เก้าถึงสิบ เกมแล้วนะครับเรียกได้ว่าลิเวอร์พูลฟอร์มช่วงหลังค่อนข้างเสถียรขึ้นนะครับ มาดูความพร้อมของทั้งสองทีมกันนะครับเจนคอปให้สัมภาษณ์ก่อนเกมไว้นะฮะโดยอัปเดตถึงพวกเหล่าแก๊งติดโควิดนะครับโดยเจอร์เก้นคล็อป confirm นะครับว่าฟาบินโญเฟอร์กิลฟันไดเคอร์ติสโจนแล้วก็ติอาโกคันทาร่านะครับทั้งสี่คนนี้ที่ติดโควิดกันไปตั้งแต่เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยหายกลับมากันหมดแล้วนะครับโดยติอาโก้เนี่ยเป็นรายสุดท้ายที่หายกลับมา และเตียโก้เนี่ยซ้อมไปแล้วเมื่อวานคำว่าเมื่อวานของเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยก็คือวันอาทิตย์นะแสดงว่าเตียโก้เนี่ยซ้อมวันอาทิตย์แล้วก็ซ้อมวันจันทร์ซ้อมมาแล้วสองวันนั่นแปลว่า นะครับเจอร์เก้นคล็อปก็บอกเลยครับว่าทั้งสี่คนเนี่ยมี มีลุ้นลงเล่นในเกมที่เจอกับเลสเตอร์คืนนี้ก็คือพร้อมเป็นตัวเลือกกันแหละนะครับ ส่วนคนที่ติดโควิดเพิ่มเติม นะครับ ในชุดใหญ่ไม่มีแต่ว่ามีดาวรุ่งใน Academy ติดคนหนึ่งนะครับแล้วก็มีสตาฟโค้ชติดอีกสองคนนะครับซึ่งทั้งสามคนเนี่ยรวมแล้วสตาฟโค้ชสองดาวรุ่งหนึ่งเนี่ย กักตัวอยู่นะแล้วก็ไม่มีการแสดงอาการใดๆนะโดยเฉพาะสตาฟโค้ชทั้งสองคนที่ติดไม่มีอาการเลยนะครับ ซึ่งนั่นแหละมันก็เป็นแบบนี้แหละเขาบอกว่าในยุคโควิดนะเมื่อคุณ คุณแบบเดาทางไม่ถูกหรอกเดี๋ยวถ้าคุณตรวจพบเชื้อเป็นบวกเนี่ยคุณก็ต้องกักตัว กักตัวเสร็จคุณตรวจเป็นลบคุณก็กลับมาได้ปกติเราไม่รู้หรอกว่าคนคนนั้นเนี่ยจะโดนเชื้อโอไมครอน โอมิครอนเนี่ยหรือว่าจะเจอกับเชื้อเดลต้าแต่ว่า ถ้าคุณฉีดแบบวัคซีนแบบว่า boost เข็มสามไปแล้วเนี่ยคล็อปก็บอกว่าส่วนใหญ่พอไม่มีอาการก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วล่ะ ก็เหมือนกับนักเตะเราเนี่ยเจ็ดวันหายเลยเพราะว่า คงภูมิร่างกายแข็งแรงอยู่แล้วเป็นนักกีฬาบวกกับฉีด booster เข็มสามกันไปแล้วเนี่ย ติดพอติดโควิดปุ๊บนักเตะเราไม่มีอาการอะไรเลยแล้วก็เจ็ดวันผลกลับมาเป็นลบทันทีก็คือ แทบจะไม่กระทบอะไรเลยฮะอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีของวัคซีนที่เจนคอฟชี้เห็นว่าเออคนอื่นก็ควรฉีดนะ <laughs> นะครับ โอเค ทีนี้คล็อปไม่ได้พูดถึงโอริกี้ไม่ได้พูดถึงนาธาเนียลฟิลิปแล้วก็ไม่ได้พูดถึงเอเลียตนะครับดังนั้นแปลว่าสามคนที่ยังเจ็บอยู่ก็ยังคงเจ็บตามเดิม นะฮะโอริกี้ท่านมหาเทพก็ยังหายไปอยู่ครับเจ็บแบบปริศนามากฮะว่าเอ๊ะเจ็บเข่าแล้วเอ๊ะเจ็บเข่าประมาณไหนเราก็ยังไม่ทราบแบบชัดเจน ทีนี้เนี่ยเราดูความพร้อมไปแล้วครับมาดูความพร้อมฝั่ง ของคู่แข่งกันบ้างโอ้โหต้องบอกว่า ปวดกระบาลครับสำหรับฝั่งเลสเตอร์เนี่ยนะ โอเคผมลืมพูดถึงของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือแอนดี้แอนดี้โรเบอร์สันครับติดโทษแบนเป็นนัดที่สองแล้วก็เดี๋ยวนัดหน้าเจอเชลซีเนี่ยโรเบอร์สันก็ยังโทษแบนอีกนัดหนึ่งด้วยนะอันนี้พูดเผื่อไว้ นะครับ ฝั่งเลสเตอร์เนี่ยเราจะเห็นว่าตัวเจ็บเพียบครับ เวลลี่โฟฟาน่านะครับอันนี้ยังเจ็บตามเดิมริคาโดเปเรล่าเนี่ย เจ็บนะครับแล้วเหมือนข้อเท้าหักครับแบบขาหักอะจากเกมที่เจอกับเราเมื่อนัดที่แล้วนี่แหละนะตอนที่เจ้าหนูไทเลอร์มอร์ตันเสียบเข้าไปอ่ะไม่ผมก็ไม่นึกว่าจะหักนะแต่ก็อันนี้หักจริงครับก็น่าจะต้องพักยาวเลยฮะสำหรับริคาโดเปเรล่าส่วนพวกโซยอนชูเนี่ยปัสซันดาก้าเนี่ยก็เจ็บมาจากเกมที่เจอกับเราเนี่ยแหละแล้วก็หรือไม่ก็เจอกับเลสอ่า น่าจะเจ็บน่าจะเจ็บเกมเจอกับเรามากกว่าเพราะว่าทั้งคู่เนี่ยไม่มีชื่อในเกมที่เจอกับแมนซิตี้นะครับดังนั้นน่าจะเจ็บจากเกมเราแล้วก็ทั้งคู่ อาจจะไม่ได้เจ็บหนักนะแต่ว่า confirm ว่านัดนี้ไม่พร้อมเช่นเดียวกับไลอันเบอร์ทานจอห์นนี่อีแวนเรียกได้ว่าเซนเตอร์เนี่ยหายหมดเลยฮะ ส่วนฮาวิบานคาดว่าอาจจะฟิตไม่ทันเรียกได้ว่าตัวเจ็บเพียบจริงๆนะครับสิบเอ็ดตัวจริงที่คาดของทั้งสองทีมครับดูฝั่งเจ้าบ้านเลสเตอร์ก่อนนะครับ ชไมเคิลเฝ้าเสานะครับส่วนสามแนวรับเนี่ยสามกองหลังเนี่ยต้องใช้เป็นเวสเตอร์การ์ดครับ เอ็น ดี ดี แล้วก็แดเนียลอามาตี เอ็น ดี ดี เนี่ยพักมาเกมกับแมนซิตี้พักมาเลยไม่ได้ลงครับเพราะว่าโปรแกรมมันเตะถี่มากเพิ่งเตะเมื่อวันอาทิตย์อะมาเตะต่อวันอังคารแล้วคือเลสเตอร์นี่เขาเหนื่อยมากๆฮะ นะ แล้วก็ต้องเอาพวกมิดฟิลด์ตัวรับมาเล่นเป็นเซนเตอร์ด้วยเรียกได้ว่าเจอกับปัญหาในแนวรับเลยส่วนห้ากองกลางครับวิงแบ็กเนี่ยเป็นลุคโทมัสนะครับกับคาสตานนะฮะส่วนสามกองกลางเนี่ยเป็นแมดดิสันซูมาเล่แล้วก็ เตเลมันนะครับสองกองหน้านะครับวาร์ดี้เนี่ยพักมาเต็มๆครับในเกมที่เจอกับแมนซิตี้ก็นัดนี้ได้ลงตัวจริงแน่ครับคู่กับอีเฮนาโชที่ได้ลงต่อในนัดนี้ด้วย ส่วนฝั่งลิเวอร์พูลเราครับคาดว่าน่าจะมาชุดใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้ฮะ ฮูสกอร์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นอาริซงเบเกอร์เฝ้าเสาครับส่วนคู่เซนเตอร์เลยเขาบอกว่าเป็นโกนาเต้กับฟันไดแต่ผมว่าน่าจะเป็นมาติบมากกว่าเพราะมาติบอ่ะในเกมลีกครับเขาพักมาแล้ว ผมว่าน่าจะเป็น มาติบคู่กับฟันได นะส่วน แบ็คขวาครับอาโนแบ็คซ้ายซิมิการ์ด นะครับแล้วก็สามมิดฟิลด์ครับเฮนเดอร์สันนี่ก็ฟิตเต็มถังแล้วฟาบินโยก็ซ้อมได้หลายวันแล้วน่าจะเป็นฟาบินโยส่วนอีกตำแหน่งนึงเนี่ย box to box ฝั่งซ้ายเนี่ยต้องดูว่าคล็อป จะดูความฟิตของติอาโก้ก่อนไหมว่าฟิตพอเป็นตัวจริงหรือเปล่าถ้าไม่ฟิตถ้าฟิตไม่พอเนี่ยยังมีเกอิต้า ยังมีออกเลตชัมเบอร์เลนมิลเนอร์ที่รวมไปถึงเคอร์ติสโจนด้วยที่พร้อมเป็นตัวเลือกนะครับเรียกได้ว่าตัวเลือกกองกลางเพียบครับตอนนี้ส่วนสามแนวรุกเนี่ยแน่นอนแน่นอนครับต้องเป็นซาร่ามาเน่โชต้าสามตัวจริงแล้วก็มีบ๊อบบี้ฟีมิโน่ฮะเป็น ตัวเปลี่ยนเกมเป็นอยู่บนมานั่งสำรองนะครับนี่ก็คือสภาพความพร้อมแล้วก็สิบเอ็ดตัวจริงที่คาด นะ รูปเกมเป็นยังไงเพื่อนๆก็ลองแสดงความเห็นกันเข้ามาทีนี้มาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของเจอร์เก้นคล็อปที่พูดถึงเรื่องอื่นๆไว้บ้างครับนะ เออนะครับ เจอร์เก้นคล็อปแกก็บอกนะครับว่า โดยเรื่องที่เมื่อวานนี้สื่ออังกฤษ หลายๆเจ้าจับประเด็นมาพูดถึงนะครับนั่นก็คือเรื่องของการเปลี่ยนตัวสำรอง คือตอนนี้พรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยบรรดาในลีกใหญ่นะพรีเมียร์ลีกเป็นลีกเดียวที่เปลี่ยนสามตัวนะลีกอื่นๆเขาเปลี่ยนกันได้ห้าตัว save ร่างกายนักเตะกันอย่างเต็มที่แต่พรีเมียร์ลีกสามสาเหตุเพราะอะไร เพราะว่าไอตอนเข้าไปโหวตกันอ่ะมันมีกี่ทีมมียี่สิบ สมมติว่าเวลาคุณโหวตเนี่ย คุณต้องได้สิบสี่เสียงจากยี่สิบเสียงอ่ะถึงคุณจะได้โหวตผ่านนั้นๆอ่ะซึ่งเคยโหวตกันมาหลายทีแล้วครับไอเรื่องโหวตขอเปลี่ยนตัวห้าตัวเนี่ยแต่สุดท้ายคะแนนทีมใหญ่แพ้ทีมเล็กอยู่ดีทีมเล็กส่วนใหญ่ต่อต้านไม่ให้เปลี่ยนห้าตัว ให้เปลี่ยนแค่สามตัว ก็เลยเป็นอย่างนั้นแหละครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคล็อปก็ถูกถามถึงเกี่ยวกับเรื่องนี้คือเท่าที่ผมอ่านใน The Times มาเนี่ยเหมือนกับเมื่อวันพฤหัสบดีที่แล้ว มีการประชุมกันระหว่างบรรดากุนซือพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการพูดคุยยกประเด็นเรื่องของการเปลี่ยนตัวห้าตัวกลับมาคุยในที่ประชุมด้วยแต่คุยไป ก็ค่าเท่าเดิม บรรดาทีมเล็กๆไม่เห็นด้วยบอกไม่เอาเปลี่ยนห้าตัวทีมใหญ่ได้เปรียบสิพวกคุณเนี่ยมีเนี่ยขุมกำลังดูแมนซิตี้เชลซีลิเวอร์พูลสิขุมกำลังคุณแบบมหาศาลกว่าพวกเราอ่ะ ทั้งตัวจริงตัวสำรองอ่ะได้เปรียบสิเปลี่ยนห้าตัว อ่ะแต่วันนี้เจอร์เก้นคล็อปครับออกมาสวนเลยฮะนะเจอร์เก้นคล็อปออกมา ค่อนข้างโจมตีและยกตัวอย่างไปที่เบิร์นลี่ย์ นะครับ ผมว่าเจอร์เก้นคล็อปแกน่าจะได้ฟังในอะไรในที่ประชุมมาแหละแล้วก็ออกมาพูดให้ฟังในตรงนี้นะครับว่าประมาณว่า เนี่ย ไม่ว่ายังไงก็ตามการเปลี่ยนห้าตัวมันเป็นสิ่งที่ควรทำลีกอื่นเขาก็ทำเนี่ยคล็อปบอก ลีกแทบจะลีกดังทั่วยุโรปอ่ะเขาก็เปลี่ยนห้าตัวกันทั้งนั้นตอนนี้ ถามว่าทำไมตอนนี้เปลี่ยนไม่ได้ก็ว่าเพราะว่าผลโหวตยังไงเราก็โหวตและสุดท้ายสิบสี่เสียงมันก็ มันก็ไม่ถึงไงสิบสี่เสียงมันก็เป็นทาง ทางฝั่งเสียงส่วน ส่วนมากก็คืออ่ะทีมเล็กๆเนี่ยก็เปลี่ยนสามตัว ทีมเล็กๆเนี่ยอ้างว่าอ่ะอย่างเช่น บอกว่าแมนซิตี้ขุมกำลังมากกว่าเซาท์แฮมป์ตันสิ บอกว่าลิเวอร์พูลขุมกำลังเนี่ยตัวจริงตัวสำรองมากกว่าเบิร์นลี่สิเนี่ยเจนคอปยกตัวอย่างนะใช่ขุมกำลังเราก็อาจจะดีกว่าอย่างที่พวกพวกพวกทีมเล็กว่าจริงแต่ว่าพวกทีมเล็กคุณไม่นึกถึงอย่างนี้ล่ะว่า ถามหน่อยว่าพวกคุณเนี่ยอ่ะอย่างเบิร์นลี่เนี่ย ปีหนึ่งคุณเล่นกี่นัด พรีเมียร์ลีกเนี่ยคุณเล่นสามสิบแปดนัดบอลถ้วยเนี่ยคุณอาจจะเล่นอ่ารอบละนัดสองนัดแล้วก็คุณก็อาจจะตกรอบหรือไปลึกก็แล้วแต่อาจจะอยู่ที่เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสี่สิบสอง สี่สิบสามนัด นะ และ ถามว่าผู้เล่นของคุณเนี่ยติดทีมชาติกี่คนในขณะที่พวกทีมใหญ่ๆเนี่ยผู้เล่นติดทีมชาติหมดเลยก็คือ ในระหว่างนั้นผู้เล่นก็ไปเล่นทีมชาติคือมันเหนื่อยล้ากันมากอ่ะผู้ผู้เล่นทีมเล็กๆเนี่ยหลายๆคนไม่ได้เล่นทีมชาติเนี่ยรวมๆแล้วซีซั่นหนึ่งเล่นแค่สี่สิบกว่านัดสี่สิบต้นๆแต่อย่างลิเวอร์พูลเนี่ยเจนคอปยกตัวอย่างอย่างลิเวอร์พูลเนี่ย ปีแรกที่ตั้งแต่เขามาเลยเล่นยูโรปาลีกจนถึงรอบชิงชนะเลิศเนี่ย รวมบอลถ้วยรายการอื่นด้วยหกสิบกว่านัดรวมบอลทีมชาติด้วย นักเตะตายไหมอันนี้หนึ่งเลยนักเตะต้องการเปลี่ยนตัวพัก เพื่อร่างกายเพื่อสุขภาพนะคล็อปบอกเลยอย่างแรกอย่างที่สอง คล็อปก็พูดถึงโควิดด้วยยุคโควิดเนี่ยไอการเปลี่ยนตัวห้าตัวเนี่ยมันมันถูกออกแบบมาเพื่อช่วย save ในช่วงยุคโควิดนึกภาพตามนักเตะติดโควิดกักตัวไปเจ็ดวันสิบวันหายกลับมา อยู่ดีๆคุณส่งลงเล่นนัดแรกอะนักเตะบางทีเล่นไอ้พวกที่กลับมาจากโควิดเนี่ยเล่นได้ไม่เต็มเก้าสิบนาทีหรอกนัดแรกอะ อาจจะเล่นได้หกสิบนาทีเจ็ดสิบนาที คุณต้องการเปลี่ยนเขาออกแต่สมมุติคุณเปลี่ยนไปครบแล้วสามอ่ะคุณก็เปลี่ยนเขาออกไม่ได้ แล้วเขาก็เสี่ยงที่เจ็บอีกพอร่างกายไม่ฟิต แต่เปลี่ยนห้าคุณสามารถเปลี่ยนไอ้พวกที่ร่างกายไม่ฟิตเนี่ยออกได้นาทีหกสิบอะไรก็ว่ากันไป อันนี้คล็อปป์พูดถึงประโยชน์แล้วก็สภาพร่างกายนักเตะพูดถึงจำนวนเกมที่แบบเขาบอกว่าทีมเล็กไม่ควรมาอ้างเรื่องพวกนี้ อันนี้คล็อปป์ถือว่าค่อนข้างโอ้โหโจมตีแบบเป็นเหตุเป็นผลเลยนะฮะใส่พวกเหล่าทีมเล็กนะครับ ก็รอติดตามครับว่าในอนาคตมันจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมเกี่ยวกับเรื่องนี้ถือว่า ผมอ่านเปิดหน้าเว็บสื่อต่างประเทศสื่อใหญ่เนี่ยเล่นเรื่องนี้กันเยอะเลยฮะ มาดูโรเจอร์กันบ้างครับโรเจอร์ก็เจอกับเราในคืนนี้เจอโอ้โหเพิ่งเจอกับเรามาหมาดๆนะแล้วเจอซิตี้แล้วก็มาเจอกับเราอีก โรเจอร์ก็บ่นครับโอ้โหไอ้โปรแกรมเนี่ยมันบ้ามาก เราเพิ่งเล่นกับแมนซิตี้มาเนี่ย แพ้มาสามต่อหกเนี่ย เมื่อวันอาทิตย์ วันอังคารเนี่ยพักวันเดียวเนี่ยเตะกับลิเวอร์พูลต่ออีกแล้วแล้วคุณให้เราเตะกับแมนซิตี้แล้วก็เตะกับลิเวอร์พูล ทีม แบบทีม world class สองทีมต่อกันอะ แล้วในสภาพทีมเลสเตอร์ตอนนี้ตัวเจ็บเพียบแบบเนี้ย คือเขาบอกว่าโอ้โหบ้าหรือเปล่า <laughs> เหมือนโรเจอร์ก็บ่นแหละครับว่าใครจัดโปรแกรมทั้งวันพักก็น้อยปกติเนี่ยต่อให้พัก สองสาม วันเนี่ยนักเตะยังฟื้นฟูร่างกายกันไม่เต็มที่เลยนี่ให้พักแค่เตะวันอาทิตย์พักวันจันทร์แล้ววันอังคารเตะต่อบ้าหรือเปล่าก็คือวันคือวันนี้โรเจอร์ยอมรับเลยว่าสภาพร่างกายลูกทีมของเขาอะ มัน แย่นะครับสภาพร่างกายคือล้าไม่ฟิตกันเลยอ่ะอันนี้คือโรเจอร์แกก็ยอมรับเรื่องนี้เลยดังนั้น ถามว่าส่วนหนึ่งเห็นใจเลสเตอร์ไหมผมว่าเราทุกคนเห็นแบบนี้ก็เห็นใจแต่ผมมองว่า ในแง่ของการแข่งขันยังไงลิเวอร์พูลก็ต้องพยายามเล่นเต็มที่แหละคล็อปก็บอกเหมือนกันแหละเนี่ยคล็อปก็พูดว่า วันนี้ก็จัดหนักจัดเต็ม จะพยายามยังไงก็ตามจะสู้แล้วก็จะต้องเอาสามแต้มกลับออกมาจาก King Power Stadium ให้ได้นั่นแหละครับเป้าหมายคือแบบนั้นไม่ว่าคู่แข่งจะเป็นยังไงก็ตามเราต้อง เด็ดขาด ต้องเอาสามแต้มให้ได้เพราะว่าถ้าดูจากสถานการณ์ตารางคะแนนณปัจจุบันเนี่ย เราตามแมนซิตี้อยู่หกแต้ม เราแข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดถ้าเราชนะเราก็จะจี้เหลือสามแต้มเท่าเดิมแต่อย่าลืมว่าแมนซิตี้มีเตะวันพุธต่ออีกแล้วก็จะแข่งมากกว่าเราไปอีกหนึ่งนัด ถ้าแมนซิตี้ชนะ เบรนท์ฟอร์ด แมนซิตี้ก็จะแซงกลับไปเป็นหกแต้มเหมือนเดิมอีกมันก็คือเราต้องไม่พลาดห้ามพลาดเลยอ่ะเราต้องต้องสามแต้มเลยครับในเกมที่เจอกับเลสเตอร์ในสภาพที่ค่อนข้างพิการแบบนี้แล้วเราค่อนข้าง full team มากกว่าแบบนี้นะครับ โอเคฮะ ทีนี้เนี่ยอ่ะขออภัยเมื่อสักครู่นี้ผมไปกดผิด อะไรนะ Control Shift T โอเคมีคนเคยสอนผมนะ มาดูกันที่เรื่องราวสถานการณ์สัญญาของซาดิโอมาเน่กันดีกว่านะครับ บทความจากเจมส์เพียสนะครับใน The Athletic ยู เค เขาก็เขียนถึงเรื่องของสามประสานเราซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่เนี่ย สถานการณ์สัญญาเป็นยังไงบ้างนะ เอางี้ผมจะบอกอย่างนี้นะครับ ใครที่อยากดูแบบ ละเอียดยิบพูดแบบละเอียดยิบวิเคราะห์แบบเต็มๆเน้นๆเนี่ยให้มาดู ในสตรีมเกม FIFA Online สี่ ตอนล่าสุดนะเจาะสัญญาสามประสาน เอส เอ็ม เอฟ ใครอยู่ใครไปนะแล้วก็มีจัดทัพเลสเตอร์มีกิจกรรมคริสต์มาส สองพันยี่สิบเอ็ด ใน FIFA Online สี่ ด้วย ดังนั้นปะฝากไปดูอันนี้ถ้าว่างๆนะครับแต่ว่าอันนี้ผมขอสรุป อีกนิดนึงแล้วกันนะครับสำหรับคนที่อาจจะไม่ได้ไปดูอันนั้นไง อันนี้สรุปสำหรับโดยภาพรวมว่าเจมส์เพียร์สบอกว่า ถ้าไล่เรียงความสำคัญตอนนี้ซาร่า คือคนที่ลิเวอร์พูล ตั้งเป้าสูงสุดในการต่อสัญญาให้ได้ณตอนนี้ ทิศทางเป็นไปในทิศทางบวกแต่ตราบใดก็ตามที่ปากกายังไม่ได้จรดเซ็นบนกระดาษสัญญา เราก็ยังนิ่งนอนใจไม่ได้จนกว่า ปากกาจะจรดเซ็นจริงๆ นะครับส่วน มาเน่นะครับ สถานการณ์สัญญาล่าสุดนะ เจมส์เพชรบอกว่ายังไม่คืบหน้า ยังไม่คืบหน้า nothing happening เลยฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นและก็ ล่าสุดก็คือแต่ว่าตัวของมาเน่เนี่ยเขา ค่อนข้าง ค่อนข้างรีแลกซ์กับสถานการณ์สัญญาณปัจจุบัน ตัวของมาเน่พร้อมที่จะรอลิเวอร์พูล ให้เข้ามาคุยจนถึงปลายซีซั่นเลยอาจจะมาตอนปลายซีซั่นก็พร้อมคุยแต่ถ้าลิเวอร์พูลไม่เข้ามาคุยเดี๋ยวตัวเขาจะพิจารณาเรื่องอนาคตของตัวเองอีกทีหนึ่งหลังจบซีซั่นถ้าเกิดลิเวอร์พูลไม่มาคุยสัญญาใหม่ นี่คือสถานการณ์ของฝั่งซาดิโอมาเน่ นะ อาเจมส์เพียร์เขาอัปเดตมาแบบนี้ส่วนฟีร์มีโน่เนี่ยอันนี้ยิ่งกว่าเงียบยิ่งกว่าเป่าสากอีกคือฟีร์มีโน่เนี่ยเจมส์เพียร์เขียนเลยว่าด้วยฟอร์มตกด้วยสภาพร่างกายเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าลิเวอร์พูลอาจจะไม่ได้มอบสัญญาใหม่ให้ ทั้งสามคน ซาร่ามาเน่ฟีร์มีโน่มีโอกาสที่ อาจจะมีใครคนใดที่ได้สัญญาและก็อาจจะมีใครคนใดที่อาจจะไม่ได้สัญญา และอาจจะเกิดความเปลี่ยนแปลงเช่นบางคนอาจจะขายในซัมเมอร์ถ้าเกิดต่อสัญญาไม่ได้หรือบางคนก็อาจจะเก็บใช้ ต่อไปอีกปีนึงเพื่อใช้จนหมดสัญญาแล้วก็ค่อยถ่ายเลือด ใครอยากฟังเรื่องนี้แบบละเอียดไปดูได้ใน ซีมเก็บฟีฟ่าในสี่ตัวเมื่อวานนี้เข้ามาในช่องผมเนี่ยนะครับเนี่ยกดเข้ามาในช่องโคตรแอคนะนะใครยังไม่ได้กด sub นะกด sub ไว้ด้วยนะครับ <laughs> กดกระดิ่งด้วยแล้วก็ในเลื่อนลงมาเลื่อนลงมาเลย นี่จะมี playlist มีอัปโหลดมีเนี่ยจะ playlist มีไว้แยกไว้แบบชัดเจนนะครับค่อนข้างดูง่ายๆนะฮะ โอเค จากเรื่องราวสัญญานะครับมาดูกันที่บทสัมภาษณ์ของมาเน่กันต่อนะ ผมเอาบทสัมภาษณ์ของมาเน่มาให้ฟังหลายวันแล้วมีชมซาร่า นะครับมีพูดถึงนู่นนี่นั่นอีกหนึ่งเรื่องที่มาเน่พูดไว้ใน Soccer เอ เอ็ม นะครับช่อง YouTube ที่มันเป็นเครือของ Sky Sport เนี่ย เขาบอกว่าเช่นกัน เราโชคดีมากๆครับมาเน่บอกเราโชคดีมากๆที่เรามี โชต้าอยู่ในทีม นะอ่ามาดูมาเน่ชมถึงโชต้าบ้างครับนะ มาเน่บอกว่า จนถึงตอนนี้เนี่ยผมยังไม่รู้เลยนะว่า โชต้าเนี่ย ถนัดขวาหรือถนัดซ้ายใช้ข้างไหนได้ถนัดถนีมากกว่ากันไม่รู้เลยเพราะดูเขาใช้สองเท้าได้เท่าๆกันเลยนี่อันนี้เป็นการ confirm อย่างแรกว่าโชต้านี่ถนัดทั้งซ้ายทั้งขวานะครับดูไม่ออกเลยนะครับแล้วก็ พอเขาย้ายมาสู่ทีมเราเนี่ยตั้งแต่ปีก่อนเราจะเห็นเลยว่าเราโชคดีมากที่เราได้เขามานะเขายิงประตูมากมายเขา เขาช่วยเราอะเยอะแยะมากมายแล้วเขาเห็นเลยว่าปีนี้ก็ยังคงยิงประตูมากมายเหมือนปีที่แล้วแบบช่วยเรายิงประตูเยอะแยะนะครับ อืมนั่นคือสิ่งที่มาเน่ชมนะฮะถึง ถึงโชต้า นะครับ เรียกได้ว่าคือถ้าใครได้อ่านพวกบทความต่างๆพวกอย่าง Echo ที่เขาเขียนถึงนะผมจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่า คือจริงๆโชต้ามันคือโมเดลมาจากมาเน่เลยนะ ที่ลิเวอร์พูลซื้อมาคือเป็นปีก ที่ถนัดด้านซ้ายมากกว่าด้านขวาแล้วก็ แต่สังเกตไหมมาเน่กับโชต้าจะคล้ายกันอย่างหนึ่งคือเล่นบอลได้สองเท้า เหมือนกันไหมรูปร่างพอๆกันมาเน่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าโชต้าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะ คือมันเป็นโมเดลโมเดลเดียวกันเลยสองคนนี้ที่ซื้อมานะครับอันนี้ก็ นำข้อมูลตรงนี้มาเสริมให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมนะครับ โอเคครับ ทีนี้มาดูกันที่ช่วงสีสันหงแดงกันเพิ่มเติมหน่อยนะครับซึ่งก็สนับสนุนโดยนะครับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนะครับใครที่สนใจนะครับ ยาแก้ปวดเมื่อยตากระเบนเน็บนี่ก็สั่งซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปหรือว่าแฟนเพจแอดไลน์เบอร์โทรตามที่เห็นในภาพนะครับรวมถึงยาธาตุตาจอมทองนะครับ แก้กรดไหลย้อนท้องอืดท้องเฟ้อนะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุนยักษ์ใหญ่ใจดีนะครับใครที่สนใจนะครับแอดมาที่ไลน์นี้นะครับช่วงนี้มีโปรโมชั่นดีๆนะครับแจกเป็นเสื้อลิเวอร์พูลด้วยนะครับฝากเอาไว้ด้วยนะโอเคครับ มา มาดูสีสันอันนี้ครับ ฮาแลนด์นะเมื่อเร็วๆนี้ก็เริ่มมีข่าวกับลิเวอร์พูลล่าสุดนี้มาดูอัปเดตจากนักข่าวคนดังอีกคนนึงครับ จานลูก้า ดิมาซิโอเป็นนักข่าวฟุตบอลอิตาเลียนครับที่ มีผู้ติดตามใน Twitter ในล้านกว่าคนเรียกได้ว่าคนนี้ก็เป็นชื่อดังคนหนึ่งเขาก็บอกว่าฮาแลนด์เนี่ย มีตัวเลือกในใจแล้วว่าถ้าย้ายทีมอยากย้ายไปไหน ฮาแลนด์เนี่ยอันดับหนึ่งในหัวใจเลยอยากย้ายไปเรอัลมาดริด ถ้าย้ายไม่ได้ไปมาดริดไม่ได้ อันดับสองในใจเลยก็คือบาร์เซโลนา ถ้า ย้ายไปบาร์เซโลนาไม่ได้อันดับสามในใจเลยค่อยมาพรีเมียร์ลีก เขาใช้คำว่า he would join ถ้าเกิดเดนถ้าเกิดว่าไม่ได้บาร์ซ่าแล้วก็มาดริดนะอันดับสามเขาบอกว่าใช้คำว่า that move is uh, then he would join in the Premier League ก็คือ นั่นแหละ ค่อยเลือกพรีเมียร์ลีกทีมจากพรีเมียร์ลีกเป็นอันดับที่สาม เขาบอกว่าตัวฮาแลนด์เนี่ยชอบ แล้วก็มีความฝันว่าอยากไปเล่นในลีกสเปนมากกว่ามาอังกฤษ นั่นคือสิ่งที่จานลูก้าดิมาซิโบอ่าจานลูก้าดิมาซิโบซิโอออกโอ้ยลิ้นเป็นไรวะเนี่ยขออภัยนะฮะผมอัดเนี่ยตีหนึ่งตีหนึ่งครึ่งครับลิ้นค่อนข้างพันแล้วขออภัยด้วยมันง่วงนอนนะฮะ ขอจูนสติก่อน เอาใหม่ นะฮะจานลูก้าดิมาซิโอเห็นไหมพูดถูกแล้วต้องจูนลิ้นนะ เออ นะครับก็ ข้อมูลอันนี้ก็เป็นสีสันแล้วกันนำมาฝากกันนะครับ มาต่อกันที่ เอ็มบัปเป้บ้างนะฮะ ก็เคยเป็นข่าวกับเรามานานแล้วก็ยังคงเหมือนเดิมว่ารอเซ็นสัญญากับมาดริดนี่แหละเซ็นย้ายฟรีนี่แหละแต่ว่าจะยังไม่จะยังไม่เซ็นล่วงหน้าใดๆทั้งนั้นจนกว่าให้เกมที่ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนลีกในรอบสิบหกทีมสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์มันจบซะก่อนมาดริดเจอกับบาร์ซ่าเอ้ยไม่ใช่มาดริดเจอกับเปแอสเชไง ให้มันจบรอบนี้ไปซะก่อนให้มันเคลียร์ตรงนี้ก่อนเพื่อเป็นเกียรติแก่เปแอสเชด้วยแบบไม่อยากจะมาประกาศล่วงหน้าว่าเซ็นแล้วอะไรแบบนี้แต่จริงๆใจเขาก็คือ รอลอยไปแล้วมาดริดแล้วทำไมนะใครๆก็อยากไปมาดริด เอ็มบัปเป้ฮาแลนด์สตาร์เนี่ยก็อยากไปมาดริดเอาจริงๆนะ ผมขอพูดหน่อย ถ้าเราดูโมเดลลิเวอร์พูลอะ ลิเวอร์พูลไม่น่าสนใจพวก อาจจะสนอาจจะชอบแต่ลิเวอร์พูลรู้ว่าซื้อพวกนี้ไม่ได้อยู่แล้ว พวกเอ็มบัปเป้ฮาแลนด์สตาร์เนี่ยลิเวอร์พูลมีโมเดลอยู่ครับ ซื้อแบบพวกโชต้าม้านอกสายตาแต่แบบเก่งอะไรแบบเนี้ยซื้อแบบพวกไม่ใช่สตาร์ดังอะแต่เก่งเนี่ยลิเวอร์พูลชอบซื้อแบบนั้น นะก็เดี๋ยวรอครับซัมเมอร์นี่น่าจะมีขยับขยายแน่ครับ สำหรับลิเวอร์พูล มาดูเป๊ปกวาร์ดิโอล่ากันบ้างครับเป๊ปกวาร์ดิโอล่าเนี่ยก็ชมลิเวอร์พูลครับอย่างหนึ่งว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรุกแบบเร็วๆได้ดีมากนะซึ่งแมนซิตี้ของเขาเนี่ย cannot attack quicker ไม่สามารถที่จะโจมตีได้เร็วกว่าลิเวอร์พูล เพราะเราไม่ใช่ลิเวอร์พูลเขาบอกนะ เราคือแมนซิตี้เราก็มี จุดเด่นในการครอบครองบอล possession บอลของเรา ส่วนลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นทีมที่โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเคาน์เตอร์เล่น gegenpressing pressing แล้วก็โต้เร็วนั่นคือเล่นแบบลิเวอร์พูล ก็เก่งกันคนละแบบนะเป๊ปก็ให้เกียรติแบบนี้นะฮะ มาดูกันที่สีสันอันนี้กันบ้างครับมีนักข่าวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าโรแนนเมอร์ฟี่นะฮะคนนี้เขาก็เป็นนักข่าวสายฟุตบอลเยอรมันของ โก ดอท คอม นะครับที่ มีผู้ติดตามใน Twitter ประมาณ ห้าหมื่น คน เขาย้อนวันวานครับเมื่อวันที่ยี่สิบแปด ธันวาคมปีสองพันสิบเจ็ดนะก็คือวันนี้ในอดีตนะวันนี้ในอดีตเมื่อปีสองพันสิบเจ็ดลิเวอร์พูลเซ็นสัญญาฟันไดในราคาเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์ เออแพงมากซึ่งในวันนั้นเนี่ยเราย้อนไปดูข้อความของเขา เขาบอกว่าโอ้โหบ้ามาก ลิเวอร์พูลเซ็นฟันไดในราคาเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์มันเป็นราคาที่เกินตัวเป็นราคาที่แพงโอเวอร์ คุณสามารถเอาเนี่ยไปซื้อลูอิสดังเนี่ย ในราคาที่ถูกกว่าฟันได สิบเท่าอ่ะ ถูกกว่าฟันไดสิบเท่าแล้วก็อาจจะสามารถเล่นได้ประมาณกับฟันไดเลยคือลูอิสดังก็ไม่ได้แตกต่างอะไรไปจากฟันไดเลย นั่นคือสิ่งที่โรแนนเมอร์ฟี่เคยพิมพ์มาไว้ใน Twitter เมื่อปีสองพันสิบเจ็ดในวันนี้ในอดีต นะครับ <laughs> มันน่าจะย้อนกลับคืนมาแล้วเขาอ่ะแบบมันเหมือนเหมือนอารมณ์แบบว่าย้อนเตือนความจำอะไรแบบเนี้ย โรแนนเมอร์ฟี่ก็บอกว่า ขอโทษฟานไดด้วย ครั้งนั้นเนี่ยผมพลาดเต็มๆเลย นี่คือหนึ่งสิ่งเป็นบทเรียนในชีวิตที่ผมพลาดจริงๆนะฮะ เออในท้ายที่สุดคุณพิสูจน์ได้เห็นเลยว่า ทุกบาททุกสตางค์นะเจ็ดสิบห้าล้านปอนด์เนี่ย คืนทุนให้แก่ลิเวอร์พูลหมดเลยนะครับและ มันจะไม่เกิดขึ้นอีกไอการแบบพิมพ์อะไรแบบมั่วๆซั่วๆแบบเนี้ยมันคือ my mistake มันคือความผิดพลาดของผมเองก็คือแบบ โรแนนเมอร์ฟี่ก็คือไม่ลบทิ้งเลยนะทวิตเตอร์ทวิตอันนั้นอะที่เคยทวิตผิดพลาดไว้คือเอาไว้เตือนความจำว่านี่คือบทเรียนในชีวิต เออเอาไว้เตือนความจำ นะฮะ ส่วนเจมี่คาราเกอร์ครับนะก็ไปจัดรายการใน Soccer เอ เอ็ม ฮะนี่ นะ แล้วก็จัดรายการแล้วก็แบบเหมือนเตะฟุตบอลแข่งกันขำๆมาแหละนะเท่าที่ผมดูคร่าวๆนะก็คือเดี๋ยวผมขออนุญาตรีรี refresh ใหม่ก่อน เตะฟุตบอลขำๆนะครับแล้วก็จะมี แกรี่นิวิลแล้วก็มีจิมมี่บูลาร์ดด้วยนะอดีตนักเตะฟุตบอลนักฟุตบอลทั้งนั้นนะครับจังหวะที่จิมมี่บูลาร์ดยิงไปช็อตแรกเนี่ยเข้าไปแล้ว และมีอีกช็อตหนึ่งที่จิมมี่บูลาร์ดพยายามจะเลี้ยงบอลมานะครับคาราเกอร์ครับวิ่งกระโดดเสียบครับแบบ tackle เลยฮะโอ้โห บูลาร์ดนี่กระโดดหลบตัวลอยเลยฮะ เข้าบอลคือเข้าบอลอย่างก็ตอนเป็นนักบอลเลยฮะโอ้เข้าบอลแบบ ค่อนข้างแบบโฉงชางดุดันนะฮะ คืออันนี้ก็เป็นสีสันครับ พวกอดีตนักบอลนี่เขาก็เข้าบอลกันจริงจังนะแต่ว่ามันก็เป็นคอนเทนต์แหละคอนเทนต์ของเขานะครับ อ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามจนจบคลิปนะครับฝากกด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารไลฟ์สดต่างๆนะครับวันนี้หมดเวลาแล้วขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ